มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกันค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันจิตติมาคงชงค่ะกำลังเป็นประเด็นเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่เป็นชาวจีนเขาออกมาทำคลิปชวนเพื่อนร่วมชาติของเขาค่ะมาอบรมโครงการอาสาตำรวจจีนจ่าย 38,000 อบรม 3 วันจบครบได้บัตรที่มีตราของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปด้วยคำถามคือแบบนี้มันได้จริงๆหรอซึ่งตอนนี้ทั้งตำรวจทั้งมหาวิทยาลัยที่แบบจัดอบรมกำลังออกมาปฏิเสธกันจ้าละวันเลยคุณผู้ชมเรามาสรุปประเด็นนี้กันค่ะเรื่องนี้มันเริ่มต้นมาจากคลิปหนุ่มชาวจีนที่เขาให้ข้อมูลค่ะว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเตรียมอาสาเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มรับสมัครแล้วรุ่นที่ 2 นักเรียน 15 คนบัตรประจำตัวรวมบัตรเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อนร่วมสัญชาติที่อยากเข้าร่วมติดต่อส่วนตัวผมได้เลยซึ่งในคลิปนะคะชายจีนคนนี้เขาพูดว่าคุณรู้หรือไม่ประเทศไทยจับคนร้ายอย่างไรตำรวจสอบสวนกลางจะรับสมัครเจ้าหน้าที่ตำรวจสำรองโดยจะเปิดรับสมัครในเดือนกุมภาพันธ์ได้เอกสารทั้งหมดรวมถึงบัตรประจำตัวตำรวจใครสนใจจับคนร้ายในไทยสามารถติดต่อได้แล้วยังมีภาพเพิ่มเติมอีกค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศในห้องอบรมซึ่งถ้าเราไม่เบลอภาพนะคะส่วนใหญ่จะเห็นคนที่อบรมเนี่ยคล้ายๆคนจีนทั้งหญิงทั้งชายนั่งอบรมนี้สวมเสื้อกั๊กสีดำแบบคล้ายๆของตำรวจเลยค่ะแล้วในโพสต์ยังมีตารางอบรมด้วยนะคุณผู้ชมโดยสำนักงานสืบสวนกลางกองบัญชาการตำรวจนครบาลภาค 3 กิจกรรมก็คือมีอบรมรหัสการสื่อสารรับส่งเครื่องวิทยุนายตำรวจเรียนรู้กฎหมายไทยฝึกภาคสนามลงสนามยิงปืนสอนวิธีการใช้ปืนแล้วก็มีการออกใบประกาศด้วยซึ่งใบประกาศนี้จะออกโดยผู้บังคับบัญชาค่ะมีอายุ 2 ปีเวลาในการอบรมคอร์สนี้แค่ 3 วันเท่านั้นค่ะปิดด้วยการจัดเลี้ยงฉลองในประกาศแน่นอนค่ะผู้ชายคนที่เขาทำคลิปเนี่ยเขาใส่เสื้อกั๊กที่ปักชื่อเป็นคนจีนแล้วเขาอ้างว่าเขาเป็นสมาชิกแจ้งเหตุของสน.สุทธิสารมีหมวกตราโล่และด้านหลังเขียนว่าโปลิสด้วยค่ะแน่นอนพอว่าเป็นสมาชิกของสน.สุทธิสารใช่ไหมทำให้ฝั่งของผู้กำกับสน.สุทธิสารพันตำรวจเอกพรเทพเฉลิมเกียรติก็ต้องรีบออกมาชี้แจงเลยค่ะว่าภาพเสื้อตำรวจสน.สุทธิสารนะคะไปอยู่บนตัวผู้ชายคนนั้นเนี่ยสน.สุทธิสารไม่ได้เกี่ยวข้องกับการอบรมหลักสูตรนี้เลยค่ะก็เลยไม่รู้ว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าแต่พันตำรวจโทเกรียงศักดิ์ที่เป็นวิทยากรในการอบรมหลักสูตรนี้เนี่ยเขาเคยอยู่ในตำแหน่งรองผู้กำกับการจราจรสน.สุทธิสารเมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะจนคนในภาพค่ะคนที่ไปอบรมนะคะคือพันตำรวจโทเกรียงศักดิ์ช่วงวงรองผู้กำกับสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล 3 เขาต้องรีบออกมาชี้แจงเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าการอบรมนักศึกษาชาวจีนในหลักสูตรแจ้งข่าวอาชญากรรมเนี่ยมันจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยสยามค่ะคุณผู้ชมพันตำรวจโทเกรียงศักดิ์บอกว่าได้รับการประสานจากผู้จัดทำโครงการของมหาวิทยาลัยสยามให้เขาไปเป็นวิทยากรแต่การเรียกเก็บค่าอบรมค่าคอร์ส 38,000 บาทเนี่ยมันผิดวัตถุประสงค์ที่ตกลงกันเอาไว้และการออกไปรษณียบัตรเนี่ยก็เป็นมหาวิทยาลัยสยามที่เป็นผู้ออกให้ค่ะวัตถุประสงค์คือจะให้ผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยร่วมเป็นอาสาแจ้งข่าวอาชญากรรมเขาจะตั้งกลุ่มขึ้นเพื่อให้ข้อมูลกับชาวจีนที่อยู่ในประเทศไทยทำธุรกิจในประเทศไทยนะคะส่วนตัวที่ไปเป็นวิทยากรก็เห็นด้วยนะคะที่จะส่งเสริมให้นักศึกษาจีนเนี่ยมาเป็นอาสาแจ้งข่าวเพราะมันเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของตำรวจหรือจะมาเป็นล่ามกรณีการเกิดเหตุอาชญากรรมต่อกลุ่มคนจีนก็ได้แล้วแจ้งเตือนข้อมูลให้กับตำรวจกลุ่มมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในประเทศไทยก็ได้นี่คือวัตถุประสงค์หลักจริงๆส่วนการโฆษณาเป็นอาสาตำรวจเนี่ยน่าจะเข้าใจที่คาดเคลื่อนค่ะเพราะตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยคนต่างชาติไม่มีสิทธิ์มาเป็นอาสาตำรวจได้ค่ะคุณผู้ชมอ่ะคนต้นเรื่องชี้แจงไปแล้วจนล่าสุดผู้บังคับบัญชามาชี้แจงด้วยพลตำรวจตรีเกียรติคุณสนธิเนนผู้บังคับการตำรวจนครบาล3บอกว่าเห็นเอกสารแล้วและก็เห็นจดหมายเชิญจากมหาวิทยาลัยสยามแล้วด้วยเหมือนกันนะคะที่ขอความอนุเคราะห์ให้ตำรวจเนี่ยไปเป็นวิทยากรบรรยายจึงส่งรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนไปบรรยายค่ะแต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้เป็นประเด็นสังคมเดี๋ยวตั้งกรรมการสอบก่อนรอผล3วันค่ะส่วนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CIB ก็มาเหมือนกันค่ะเพราะว่าในใบเชิญชวนเนี่ยมันมีชื่อของสอบสวนกลางด้วยใช่ไหมคุณผู้ชมเขารีบออกมาบอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการอบรมอาสาตำรวจนะและก็ผู้อบรมเนี่ยไม่ได้ขอใช้ตราสัญลักษณ์ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยเอาไปใช้ได้อย่างไรกันส่วนสอท.ก็จะเรียกหนุ่มจีนที่โพสต์เรื่องนี้มาตรวจสอบนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเท็จเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการเข้าข่ายพรบคอมพิวเตอร์คุณผู้ชมดูฝั่งตำรวจที่ปฏิเสธไปแล้วมาดูฝั่งมหาวิทยาลัยกันบ้างไหมคะล่าสุดฝั่งมหาวิทยาลัยสยามเขาก็มาชี้แจงเหมือนกันผู้ช่วยศาสตราจารย์เวทีทองจันทร์รองผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยสยามนะคะเขาบอกว่าเบื้องต้นโครงการนี้มีจริงค่ะเป็นฝ่ายประสานงานนักศึกษาจีนเขาจัดอบรมล่ามภาษาจีนที่จะช่วยประสานงานกับตำรวจเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยนักศึกษาจีนก็ค่อนข้างเยอะยืนยันโครงการของมหาวิทยาลัยนะคะไม่มีการเรียกเก็บเงิน 38,000 บาทแล้วพอไปดูเอกสารที่เผยแพร่กันอยู่ตอนนี้นะคะยืนยันว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่มีตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนานาชาตินะคะแถมใช้คำว่ามหาลัยสยามด้วยถ้าเป็นทางการเนี่ยมันต้องเป็นมหาวิทยาลัยค่ะแต่ทีนี้ไปดูชื่อในเว็บไซต์เนี่ยมีชื่อของดร.หลี่จางเป็นอาจารย์อยู่จริงๆแต่ไม่ได้มีตำแหน่งที่ระบุเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนานาชาติค่ะซึ่งดร.หลี่จางคนนี้นะคะเขาเป็นเจ้าของลายเซ็นที่อยู่ในใบประกาศนียบัตรด้วยและเป็นคนประสานตำรวจมาอบรมด้วยค่าใช้จ่าย 38,000 ก็ถามอาจารย์แล้วอาจารย์ยืนยันว่าไม่ได้จ่ายขณะที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามนะคะนายพรชัยมงคลวานิชก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ขอตรวจสอบก่อนแต่เบื้องต้นมีข้อสังเกตเกี่ยวกับจดหมายที่เชิญตำรวจไปนะคะคือหนังสือเนี่ยต้องเซ็นโดยอธิการค่ะหรือผู้ที่อธิการมอบหมาย2คือชื่อที่ปรากฏในท้ายหนังสือเป็นเจ้าหน้าที่ในสำนักหนึ่งซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งผู้ช่วยอธิการตามที่ระบุเพราะฉะนั้นแล้วนะคะกังวลเหมือนกันเรื่องของการถูกแอบอ้าง เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมสรุปทั้งหมดตอนนี้นะคะใครต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ตำรวจต้องรับผิดชอบไหมหรือมหาวิทยาลัยต้องรับผิดชอบแล้วพ่อหนุ่มคนจีนคนนั้นเขาถือบัตรตำรวจได้อย่างไรแล้วประกาศนียบัตรเนี่ยมีลายเซ็นของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยได้อย่างไรดิฉันว่าเรื่องนี้น่าติดตามและก็มั่นใจเหมือนกันว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขากำลังหาบทสรุปให้สังคมอยู่เหมือนกันนะคะประเด็นนี้จริงๆแล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้นค่ะเพราะช่องโหว่ตรงนี้มันอาจทำให้เรื่องนี้บานปลายก็ได้ซึ่งถ้ามีความคืบหน้านะคะเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตประเด็นนี้กันอีกค่ะ